คนโบราณเขาว่าไว้ บางสิ่งบางอย่างไม่จำเป็นต้องมีรูปมีร่าง แค่รู้สึกก็มากพอ ยิ่งถ้าเป็นตาม มันจะตามติดคุณไปทุกที่ โปรดไม่เคยเชื่อ เขาเป็นคนรุ่นใหม่ ชีวิตอยู่กับเหตุผล แต่แล้วเขาก็ย้ายไปบ้านเช่าเก่าโทรมในซอยลึก ค่าเช่าถูกจนน่าตกใจ วันแรกที่ย้ายเข้า เขาสัมผัสได้ถึงลมเย็นเยือกแปลกๆ ทั้งที่บ้านปิดสนิท แต่ก็ปัดทิ้งคิดไปเอง ไม่กี่วันต่อมา สิ่งแปลกๆ เริ่มปรากฏ โปรดเจอแก้วน้ำขยับ คอมพิวเตอร์ดับเอง หรือเสียงของหล่นจากชั้นสองทั้งที่อยู่คนเดียว เขาพยายามหาเหตุผลมารองรับ แต่ก็เริ่มไม่สบายใจ โดยเฉพาะลมเย็นเยือกตรงโถงบันได วันหนึ่ง ป้าสมศรีข้างบ้านเล่าเรื่องราว คนเก่าๆบอกว่าบ้านหลังนี้มีบางอย่างตามเข้าไปตลอด จนต้องหนีไปกันหมด มันไม่ใช่ผีที่หลอกให้เห็น แต่มันจะอยู่ข้างหลัง รู้สึกได้ตลอดเวลา เขาเรียกมันว่าตาม คำเตือนของป้าเริ่มกัดกินใจโปรดหลังคุยกับป้าสมศรี ความเย็นเยือกแผ่ทั่วบ้าน โปรดได้ยินเสียงคนเดิน และเสียงแปลกๆบนชั้นสองทั้งที่ไม่มีใคร เขาเริ่มนอนไม่หลับ วันหนึ่ง เห็นเงาตะคุ่มในกระจกห้องน้ำแต่หันไปก็ไม่พบอะไร โปรดสงสัย เขาลองค้นหาคำว่าตามในอินเทอร์เน็ต พบว่ามันเชื่อมโยงกับการกระทำผิดบาป หรือวิญญาณที่ถูกผูกติด และที่น่ากลัวคือ ตามหมายถึงติดตามไปทุกที่ บ้านหลังนี้กลายเป็นกรงขัง โปรดรู้สึกเหมือนมีสายตาจ้องมองเขาตลอดเวลา มีเงาก้าวเข้ามาไกลขึ้นเรื่อยๆ คืนนั้นเป็นคืนที่โปรดไม่มีวันลืม ถูกเสียงในบ้านดังขึ้นสองเท่า เสียงพื้นลั่น เสียงลากของหนักบนชั้นสอง จู่ๆไฟห้องนอนก็ดับวูบลง โปรดรู้สึกถึงลมหายใจเย็นเฉียบที่ต้นคอ กลิ่นเหม็นสาบโชยมา เขาแข็งทื่อไปทั้งตัว เสียงกระซิบดังขึ้น คืนให้ คืนให้ข้า เสียงนั้นแหบพร่าเจ็บปวด มันอยู่ใกล้ตัวมาก โปรดหันไปช้าๆ ในความมืดสลัว เขาเห็นเงาร่างหนึ่งยืนอยู่ข้างเตียง เป็นเงาที่บิดเบี้ยว แต่ดวงตาคู่หนึ่งเต็มไปด้วยความโกรธแค้น และความทุกข์ทรมาน เสียงกระซิบดังขึ้นอีกครั้ง ข้าอยู่ตรงนี้ตลอดมา คืนชีวิตให้ข้า คืนทุกสิ่งทุกอย่าง เงาร่างนั้นพยายามเอื้อมมือที่บิดเบี้ยวมาทางโปรด แต่ไม่ถึงเหมือนถูกตรึงไว้ โปรดรู้ในทันที นี่คือตามของบ้านหลังนี้ วิญญาณที่ถูกผูกมัดด้วยความเจ็บปวดในอดีต และตอนนี้โปรดก็กำลังเป็นส่วนหนึ่งของมัน โปรดไม่รอช้า เขาวิ่งออกจากบ้านไปกลางถนนไม่สนอะไร เขาไปอาศัยอยู่กับเพื่อน แต่ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ความรู้สึกเย็นเยือกที่ต้นคอก็ยังคงตามหลอกหลอนเสมอ เขายังคงฝันร้ายถึงดวงตาคู่นั้น สิ่งที่ตามไม่ใช่แค่สถานที่ แต่มันคือผลกรรม คือความเจ็บปวดที่ถูกทิ้งไว้ข้างหลัง มันไม่ได้แค่ติดตามไปที่บ้าน แต่มันติดตามไปที่ผู้คน และที่น่ากลัวที่สุดคือ เราไม่มีทางรู้เลยว่า เรากำลังแบกรับเงาของใครบางคนอยู่กับตัวเราเองหรือไม่